สวัสดีค่ะ มาจ้ะทุกคนวันนี้กินชาบูชาบูจ้ะ มีหมูมีนี่จ้ะปลาหมึก หมึกไข่หน่อยจ้ะนี่ค่ะ โอ้หมึกไข่น้อยเนาะเขาต้มมาแล้ว ก็มีหมูหมูสำหรับชาบูชาบูค่ะทุกคนจ้ะหมูที่ญี่ปุ่นเนี่ยอร่อยมากเลยเนาะเขา นี่จ้ะขายทุกวันต่อวันนะ นี่ วันนี้พ่อไม่อยู่ก็เลยฉลองจ้า <laughs> กินน้ำใดพ่อบ่อยู่ยังนั่นจ้ะทุกคนจ้ะป้าไม่อยู่ป้าไปงานเลี้ยงเนาะอาสุมาริ จ้ะ ผักญี่ปุ่นแล้วก็เห็ดเข็มใส่นะทุกคนเนาะ น้องมาจังก็จะกินไปด้วยดูหนังไปด้วยค่ะ เดี๋ยวน้ำเบิ่งหนังไปน้ำค่ะทุกคน แม่กุ้งลวกก่อนเนาะกุ้งก็อร่อยนะกุ้งมันกุ้งมันสดจ้ะนี่นี่ลวกแป๊บเดียวเดี๋ยวมันจะแข็งเอาเอบีไหมลูกเอบีถ้าไปดู
อืม
เอบีถ้าไปดูแน่ เดี๋ยวแม่ต้มสุกๆให้ก่อน นี่จ้ะอันนี้นี่เขาก็ลวกมาแล้วค่ะทุกคน อะไร ช่วยกัน เจ้าเจ้านี่แม่จังก็จะทำเองนะคะ เพราะว่าเจ้าซื้อมามันหมดแล้วค่ะนี่ มันจะไกลนะเนาะค่ะไกลนะเนาะเพราะอยากเห็นบรรยากาศ หมอค่ะนี่ อืม อืม น้ำองุ่น อืม อืม กุ้ง กุ้งสดจ้ะกุ้งทะเลอันนี้เป็นกุ้งทะเลนะ มันกุ้งเลี้ยง อืม แล้วค่ะ อืม ครับ น้องแม่จังกินเอบิน้องแม่จังกินกุ้งค่ะเราต้มสุกสักหน่อย <coughs> ป้าไม่อยู่ ป้าไปกินงานเลี้ยง แม่ก็เลยฉลอง <laughs> ฉลองผัวไปอยู่ <laughs> อืม เอานี่คือแล้วลูกเลย หมูกับจุ่มหน่อยๆแป๊บเดียวค่ะมันแข็งเนาะ อืม อืมชอบ จะเอามือบอกหักมัน จุ่มโดน นะว่าเป็นยังไง อืม ผักกล้วยนะทุกคนเนาะ อ๋อมันจัง จำคากระดูกเข้มเลย อ่ะ อืม ฮอต อืม ไปก่อน แม่ไม่ได้ซื้อเครื่องดื่มนะแม่ ดื่มไม่ได้ดื่มนานแล้วค่ะ เครื่องดื่มเนาะ เดี๋ยวแล้วลูก เอาไปพักไว้ก่อนพักไว้ก่อนเด้อ มาหน่อยทำเป็นได้เหรอ ปลาหมึกไข่ก็อร่อยอยู่ทุกคน ตัวเล็ก <coughs> ขอโทษจ้ะมันจะมีตัวเล็กกว่านี้อีกจ้ะนุ่นตั้นนี่นิ้วก้อยนี่อย่างนี้ ตัวนี้น้อย น่เอาได้ก็เอาหัวใส่เท้าใส่น้ำ หัวไชเท้าซื้อมาครึ่งหัวค่ะ อะไรล่ะลูกอะไร โอ้ อะไรเหรอก็แม่แม่บอกแล้วมันร้อน อันนี้หอมหัวใหญ่จ้ะ เพราะตัวเองมีแต่ดูนะคะมีแต่เบิงทีวีมีแต่เบิงอันนี้นะทุกคนนะ อืม มาค่ะ ปลาหมึกนักกันตัวละคำน่ารัก ปลาหมึก ร้อนนะลูกอืม จ้ะทุกคน ราด น้ำจิ้มทำเองก็อร่อยเนาะซื้อ ซอสพริกเผ็ดเนาะค่ะก็คือเผ็ดบ้านเขา แล้วก็มาปรุงใส่พริกใส่กระเทียมใส่นนนั่นนี่เนาะค่ะเนาะ เป่าก่อนยำกัด อืมอืม ใส่กบ อร่อยเลยอืม จิ้มหน่อย คุยเข้าไปน้ำจิ้มนะ อืม อร่อย แล้วชิม
สอง
อืม
สอง
อืม คนทำอะไรอยู่ อืม ห้าห้าดู โอ้ห้าห้า สามกับหกสามกับหก สร้างโกะทางโลกะสร้างโลกะ สร้างโลกะด้วยเลยสร้างสร้างเลขสามไหนสร้าง เออสร้างโลกะ โลกะ
六个。
อืมโลกะ อืมโลกะ <laughs> เนี่ย ทำตัวไหน
对。
อืมแซ่บจ้ะทุกคน แต่ว่าคลิปนี้ก็พอแค่นี้กันนะคะเนาะ กินอีกโดนอยู่ค่ะ เรื่องชั่วโมงกับสิบแล้วค่ะมันห่อน ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะบ๊ายบายก่อนมาจ้า บ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อนขอบคุณค่ะ <laughs> ศูนย์มาศูนย์เนี่ยทุกคนจ้ะ
妈妈。
ขอตัวกันค่ะขอบคุณมากค่ะที่รับชมบ๊ายบายค่ะ